ทุกคนน้องต้นข้าวนี่อ๋อนี่ไง งานนมัสการ องค์พระจุฬามณีและปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม วัดตะก้องอำเภอตำบลตะก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมใครว่างก็ไปนะใครไม่ว่างก็ดูไลฟ์สดได้2 ทุ่มใช่ไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะรอดูนะ2 ทุ่มอาจจะแบบอาจจะยุ่งๆติดพันอะไรอยู่แต่ก็จะคงทันอยู่นะ2 ทุ่มกว่าเดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูไลฟ์สดด้วยทุกคนฝากบอกต่อช่องนี้ด้วยอยากบอกว่าช่องนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยแต่แถมเข้าไปก็คือความห่วงใยกันจริงใจต่อกันนะครับตอนนี้สังคมเราเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้นหันมารักชาติกันมากขึ้นเพราะว่าอะไรมันชัดเจนว่าตอนนี้เราอยู่ในภาวะสงครามทั้งศึกนอกศึกในนักการเมืองก็เห็นไหมหาเสียงลวงโลกกันขายฝันจะต้องเลือกพรรคนั้นพรรคนี้อย่างนั้นอย่างนี้จะให้นู่นให้นี่อย่างเงี้ยอย่าไปเลือกค่ะพรรคที่มันสัญญาว่าจะให้อะมันทำไม่ได้มันเอาภาษีเรามาแจกบางทีเรายังไม่ได้มีรายได้ ภาษีจากประชาชนหรือว่ารายได้จากการท่องเที่ยวมากมายหรือคงคลังอะไรมันเอามาใช้มาปรนเปรอ คะแนนเสียงแบบนี้มันเหมือนกับเป็นเงินบาปอะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกพรรคที่เอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญด้วยนะส่วนปากท้องอ่ะบางทีอ่ะ เราพึ่งนักการเมืองไม่ได้จริงๆนะทุกคนเราต้องพึ่งแบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงพึ่งตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆทุกคนเพราะไอ้พวกนี้มันก็เลยแบบหามันอาจจะไม่ได้อยากให้เราได้อยู่ดีกินดีอย่างที่เราฝันก็ได้นะ แต่บังเอิญเราอยู่แบบพอเพียง ถูกไหมเราก็อยู่ได้แต่เราไปถ้าเกิดไปเกาะนักการเมืองไปหวังพึ่งไอ้พวกเนี้ยมันหาเสียงมันหลอกเราทีนึงเลือกตั้งทีนึงพอไปกาให้มันเราก็มานั่งตาปิบๆเห็นไหมอย่างคราวที่แล้วเป็นไง ไอ้รัฐบาล อี Uncle ก็ทำอะไรไม่ได้กับเศรษฐกิจเห็นไหม ชาวนงชาวนาออกมากันเห็นไหมข้าวเข้าราคาตกเห็นไหมก็ไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจภาพรวมก็ไม่ดีถูกไหม เราก็ยัง ด่าพวกมันอีกแล้วนี้จะมาเลือกพวกมันอีกหรอหรือว่าอีพรรคล้มล้างการปกครองก็ยังมีอยู่จริงถูกไหมอันนี้ก็พูดกันเกือบทุกคลิปหลังๆยิ่งใกล้เลือกตั้งอาจจะต้องได้ยินคำห่วงใยแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราโดนเซาะกร่อนนะฮะทุกสถาบันเลยสามเสาหลักก็ยังไม่พอวงการบันเทิงก็โดนเซาะกร่อนสื่อก็โดนนะฮะสื่อสามกีบก็มีที่พูดอวยเอานักการเมืองที่ตัวเองชอบนักการเมืองที่ล้มเจ้ามีแนวความคิด แบ่งแยกดินแดนอย่างเงี้ยไปนั่งหน้าจออย่างเงี้ยมันได้ใช้ได้ไหมสื่อบันเทิงก็มีที่แบบทำเป็นเอาแต่เรื่องบันเทิงมาให้เสพ เขาเรียกว่าอะไรเสพอารมณ์เสพความสุขในการดูแต่ข่าวบันเทิงบันเทิงร้องแต่เพลงก็มีไม่สนใจชาติบ้านเมืองก็มีแต่ขณะเดียวกันดาราหลายคนเห็นไหมก็ออกมา call out รักชาติกันอันนี้น่ารักค่ะรักชาติห่วงใยชาติแต่บางคนก็ยังไม่กล้าออกตัวมากเพราะกลัวผลกระทบจากการขายของเห็นไหมบางคนอ่ะเป็นถึงคนที่แบบน่าที่จะทำความดีให้กับชาติได้แต่เสือกเอาแต่ขายของใน TikTok ขายปลาทูทอดขายปลาเค็มทอดขายน้ำพริกนู่นนี่นั่นตาดงตาแดงแต่ไม่เคยพูดห่วงใยชาติบ้านเมืองไม่เคยที่จะสอนไอ้พวกติ่งของมันอ่ะให้เป็นคนดีให้เลือกคนดีให้ รู้จักรักชาติในทางที่แบบว่าไม่ใช่แบบไปอวยนักการเมืองแบบที่ขายชาติโกงชาติล้มเจ้าอย่างเงี้ยมันไม่กล้าพูดไงเพราะมันกลัวที่จะเดี๋ยวจะเสียคนเสียอะไรเสียลูกค้าเข้าใจไหมเพราะว่าคนที่ไปอยู่กับมันน่ะ ไปฟังพวกมันไลฟ์สดอ่ะก็เป็นพวกสามกีบเคลี้ยแดงเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่ตำลึงวันก่อน อันนี้เป็นใบตัวผู้นะมันจะเป็นแบบเหมือนกางเกงในผู้ชายตัวผู้เห็นไหม เนี่ยอุ้ยตรงต้นนี้จะมีแต่ใบตัวผู้หมดเลยแต่ตรงนี้เป็นใบตัวเมีย คนใบตัวเมียจะเป็นเหมือน กางเกงในผู้หญิงเห็นไหม อ่ะอยู่ใกล้กันเลยเธอ ตัวผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ใกล้กัน ปักตำลึงจ้ะทุกคน สวยเนาะ ตรงนี้มันจะมีปลามีเต่าทุกคน เต่าธรรมชาติ นะคะวันก่อนเห็นน้องต้นข้าวร้องเพลงคอยรักที่สถานีเรียบร้อยแล้วรู้สึกจะไปวัดที่สมุทรสาครมั้ง เราดูไม่ทันเพิ่งมาดูคลิปเมื่อคืนมีคนปล่อยแล้วก็น้องร้องผิดร้องถูกไงน้องยังจำเนื้อไม่ได้ไงยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหนอะไรประมาณเนี้ยน้องจะจำท่อนผิดท่อนถูกก็ยังไม่แม่นแต่น้องก็น่ารักค่ะเอาตัวรอดแบบสมัยก่อนเราเห็นพี่พึ่งพุ่มพวงอ่ะร้องเพลงก็ร้องผิดจำเนื้อผิดตั้งแต่ท่อนแรกเลยก็มีน่ารักดีพี่พึ่งก็บอกว่าเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะพอดีจำเนื้อผิดอะไรประมาณนี้เนาะพี่พึ่งก็น่ารัก เนี่ยก็ทำให้นึกถึง น้องต้นข้าวขึ้นมาเหมือนกันเวลาพี่พึ่งก็มีมุกมีอะไรแบบเนี้ยค่ะน้องต้นข้าวเขาก็แบบบางทีเรียนตอนเช้า จะจำเนื้อต่อเพลงมัน3วันมันก็ จำโอ้ยเท่านี้ก็เก่งแล้วใช่ไหมฮะแต่คนก็ยังให้อภัยน้องก็ไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดที่ต้องใช่ไหมว่ามานั่งดราม่ากันกับเรื่องร้องผิดร้องถูกแต่บางคนมันมีนะมันพยายามเอาเรื่องนี้มาดราม่าก็มีนะ เรื่องร้องผิดร้องถูกอะไรประมาณนี้มีกูเห็นอยู่ในเม้นต์น่ะแต่เราก็ทำพยายามแบบยังไม่พูดถึงเก็บไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนอะไรประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้รอชมน้องไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูตลอดเนาะใครเข้าว่างก็เข้ามาดูแต่เมื่อวานคลิปที่เกี่ยวกับดราม่าวัดทับกระดานที่น้องจะไปไม่ไปอ่ะมีคนเข้ามาอยู่คลิปหนึ่ง 9,000 กว่าวิวแล้ว ก็มีเม้นต์ 200-300 แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ 4,200 ประมาณนี้แล้วก็คลิปอื่นๆก็400 500 300 200แล้วแต่ว่ามันจะไวรัลด้วยทุกคนฝากช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนจากช่องนี้เป็นสาระบันเทิงบางทีก็ไร้สาระบ้างก็อย่าถือสากันนะอยากให้เม้นต์กันให้กำลังใจทุกคนด้วยขอบคุณมากๆแล้วก็ดูแลกันไปน้องต้นข้าวก็ยังร้องเพลงให้เราฟังไปอีกยาวๆเลยนะทุกคนนะฮะมีข่าวอะไรก็มาแจ้งก็บอกกันบ้างนะครับขอบคุณมากครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ